ครับ สวัสดีครับ คันเบ็ดชุดนี้ก็เป็นชุดที่เจ็ดแล้วนะครับ จำนวนสิบคัน ครับ ชุดนี้ก็ออกไปก็ไปรอไปโชว์ในงาน โชว์คันเบ็ดนะครับ เพราะว่า bluefin ก็ออกไปเรียบร้อยแล้วนะตอนนี้ แล้วก็มีคันออเดอร์ มาอีก สิบกว่าคัน นะตอนนี้ที่จะต้องประกอบออกไป อันนี้ตามออเดอร์สิบกว่าคัน ส่วนอันนี้ที่เสร็จเรียบร้อยแล้วรอส่งนะครับ ก็เป็นคันห้าฟุตครึ่ง หกขีดสิบนะครับ มีบางรุ่นก็ติดอวบิไป สวยๆเหมือนเดิมครับอวบิ เพราะว่ามันเป็นลายมุกดูยังไงก็ไม่เบื่อ นะ ส่วนข้างบนนั่นของอาจารย์ชันชัยก็ ของเขาสไตล์ดิบๆ ดำๆดิบๆนะ ก็ขายดิบขายดีอะครับอันนี้ ที่ ของที่นู่นก็ไม่มีตกค้างเลยนะ ช่วงนี้ถ้ามีก็หมด แต่ว่าของมันจะไปลำบากนิดนึง นะครับ ก็ เดี๋ยว ว่างปุ๊บก็จะระดมทำคัน เพื่อเตรียมไว้รับฤดูใหม่ ช่วงเมษานะครับ ปีนี้ตั้งเป้าว่าจะให้ได้สามร้อยคัน ไม่ได้สามร้อยได้สักสองร้อยห้าสิบก็ถือว่าโอเค นะครับ ครับผม โอเคนะครับ สวัสดีครับ